หลังจากที่โลดแล่นอยู่ในวงการเพลง ทำงานด้านดีเจและพิธีกร สะสมประสบการณ์มานานถึง ห้า ปี ล่าสุดดีเจพุฒ พุฒิชัยเกษตรศิลป์ก็ได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือในการแสดงให้กับค่าย Exact โดยตอนนี้ก็มีผลงานละครเป็นพระเอกเต็มตัวถึง สอง เรื่องค่ะ เริ่มจากละครเล่ห์นางฟ้าที่กำลังออกอากาศให้แฟนๆได้ชมกันทางททบห้า รวมถึงยังมีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่อย่างเรื่องฝันเฟื่อง ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหนุ่มพุฒถึงกับยิ้มแก้มปริและยอมรับว่าเป็นปีทอง แต่ไม่คิดทิ้งงานด้านดีเจค่ะ
ฝันเฟื่องครับเป็นเรื่องที่สองครับที่ได้ร่วมงานกับทาง Exact ครับเรื่องนี้ก็ character จะต่างกับเรื่องแรกกับเรื่องนางฟ้าเลยครับเรื่องนางฟ้านี่แบบ character เราจะค่อนข้างที่จะนิ่งๆหน่อยแต่ว่ามานี้ก็จะแบบลันลาสนุกสนานเป็นวัยรุ่นหน่อยเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องที่สองแล้วครับก็พยายามจะทำให้มันดีกว่าเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับเราโชคดีครับที่เรามีผู้กำกับเก่งอย่างพี่บุ๋มอะไรเงี้ยครับแล้วบวกกับนักแสดงอย่างแกงส้มอย่างพี่จุ๋ยอะไรเงี้ยมันมันสนิทกันเร็วอะไรครับมันก็เลยทำให้การแสดงออกมาแบบค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติตื่นเต้นครับมันก็เหมือนกับกดดันเล็กๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราเราเองเราก็ไม่ได้มาในสายของนักแสดงตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยครับเราก็มาจากการเป็นพิธีกรมาก่อนเป็นดีเจมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอมา จับ เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยก็มีหลายๆคนแบบคอยคอยดูคอยให้กำลังใจอะไรเงี้ยอย่างเล่ห์นางฟ้าที่เพิ่งออนไปก็ถือว่ากระแสตอบรับในในช่วงแรกอะไรเงี้ยถือว่าดีนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ถามว่าชื่นใจไหมก็ชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยแล้วก็หายกดดันไปประมาณนึงเลยทีเดียวครับงานพิธีกรกับงานดีเจคือก่อนที่จะมารับเล่นละครอะไรเงี้ยคือเราก็มีการคุยกันไว้ก่อนแล้วว่าเราจะไม่ทิ้งพวก งานพิธีกรรายการ โอ ไอ ซี หรือว่าดีเจที่ชิล เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นงานที่เราเริ่มมาตั้งแต่แรกเมื่อห้าปีที่แล้วแล้วมันก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเรามันเป็นงานที่เรารักอะไรเงี้ยครับส่วนรายการทีวีก็ยังยังมาอยู่สัปดาห์ละครั้งอะไรเงี้ยครับไม่ให้แบบคุณผู้ชม โอ ไอ ซี แบบ หายไปอะไรเงี้ยฮะ
อ่าให้พูด